ซึ่งผมก็มีร้านใหม่มาแนะนำนะครับก็เป็นสปอนเซอร์ใหม่ของผมเองครับก็คือร้าน Smart Shop นะครับซึ่งร้านเนี่ยเป็นร้านที่เพิ่งเปิดใหม่แต่ว่าบอกเลยว่าไม่เกรียนแน่นอนนะครับถ้าเขาเกรียนผมให้เกย์เลยนะครับ
โอเคนะครับนะก็ให้ทุกคนเนี่ยเลื่อนมาข้างล่างนะครับแล้วก็กดคำว่าดูทั้งหมดนะครับก็จะมีเกมให้คุณเลือกนะครับเช่นเบสบอลนะครับไอซิมูเลเตอร์หรือเป็นแบบ The Skibidi นะครับก็ผมก็จะมาลองให้ดูว่าเขาไม่โกงนะครับก็การผมก็ทำการเติมไปแล้วครับสี่สิบเก้านะครับก็กดไปที่คำว่าเติมเงินนะครับสามารถเติมได้สามแบบนะครับเป็นอังเปาสแกน wallet หรือธนาคารก็ได้เหมือนกันนะครับโอเคแล้วกดไปที่ร้านค้าเหมือนเดิมนะครับซึ่งผมเนี่ยจะมาลองให้นะครับก็คือเป็นการซื้อ ไอ ดี นั่นเองนะครับแต่ว่าผมถนัดซื้อตรงนี้มากกว่านะนี่ครับราคาจะอยู่ที่สี่สิบเก้าบาทพอดีเลยนะครับผมเนี่ยทำการกดไปที่สั่งซื้อสินค้านะครับก็หลังจากที่เราเนี่ยอ่านรายละเอียดเสร็จแล้วเนี่ยแบบว่าถูกใจก็สามารถกดซื้อเลยนะครับผมไอ้น้อง โอเคนะครับแล้วก็ดูกันว่าเนี่ยรหัสนี้เนี่ยจะมีตัวอะไรมากนะครับมาดูซิเอาล่ะหลังจากเราเข้าแล้วเนี่ยก็ทำการกดที่ unit นะครับดูที่ว่าเราได้ตัวอะไรมาบ้างแล้วก็ได้มาประมาณนี้นะครับอืมถ้าคุณตรงนี้เนี่ยคุณก็ได้แบบว่าเป็นตัว mythic ไปเลยนะครับแบบว่าโคตรเจ๋งอ่ะครับก็ส่วนใครอยากได้ราคาถูกๆ ไอ ดี ที่พร้อมเล่นนะครับก็แนะนำไลน์เลยนะครับ Smart Shop นะครับไม่เกณฑ์แน่นอนนะลิงก์เว็บกับลิงก์เพจเนี่ยผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับผม
โยก็สวีดัต what the fuck ทำไมมันค้างไว้เนี่ยเอาแววก็สวัสดีทุกคนกันด้วยละกันนะครับวันนี้ก็คลิปนี้นะครับจริงๆก็ไม่ได้คิดจะอัดอยู่แล้วแต่ว่า dev เขาทำมาพอดีว่าเออเนี่ยเอาของไหมพอดีเห็นแบบเห็นมึงแบบฟาร์มไม่ค่อยได้เลยสงสารอะไรอย่างเงี้ยก็ <laughs> โอเคก็อันนี้ก็แบบ Ro Fruits สองนะครับผมวันนี้ก็จะมา พาดูนะครับ skill ใหม่ก็คือของซูคุนะนี่เองนะครับก็ซูคุนะ เอ้ยเดี๋ยวมันไม่ทับเหรอ แล้วทำไมไอ้ไอ้ทำไมไอ้ซูคุนะไม่มีไอ้นี่วะเขาเรียกว่าอะไรนะ ยู ไอ ตรงนั้นขวาวะหายไปไหนวะหรือผม bug <laughs> ยู ไอ หายไปไหนวะนะครับทุกคนมาเราก็มารีวิวกันเลยละกันหลังจากเราไปขโมยไม่ใช่ขโมยสิเราไปขอพลังจากเอ่อแอดมินมาแล้วนะครับผมก็เขาให้มานะครับก็คือโกโจที่ปรับ skill ใหม่ น่าจะปรับใหม่ผมก็จำไม่ได้ว่ากลับยังไงนะ <laughs> จำไม่ได้ว่า skill กลับยังไงก็กลับไปดูคลิปก่อนได้แล้วกันนะ ก็อ่ะซูกุนะนะครับผมที่คุยกับแอดมินมาเมื่อกี้คือซูกุนะนะจะมีอยู่แค่ skill เดียวก็คือ skill ที่มันสร้างเอ่อโดเมนขึ้นมาโอเคครับถ้างั้นก็ก่อนที่เราจะไปรีวิว skill กันนะครับเดี๋ยวเรามาบอกวิธีการหากันก่อนละกันวิธีการหานะครับผมของซูคุนะนะครับผมให้เรามาที่ โซนของที่ตีบอสโกโจนะถ้าเป็นผู้เล่นเก่าก็อาจจะรู้แล้วว่ามันตีตรงไหนนะแต่เป็นผู้เล่นใหม่นะผู้เล่นใหม่ ผู้เล่นใหม่ที่น่าจะเกิดโอ้อันนี้เขาโอ้อันนี้เขาอัปเดตใหม่อะเนี่ยโอ้เป็นโอเคอันนี้อันนี้น่าดูง่ายขึ้นนะเห็นไหมมีแบบมีภาพบอกอันนี้ก็โอเคนะอ่ะสมมตินะสมมติว่าผมเนี่ย what the hell โอ้มีบอกงี้ด้วยเหรอวะอันนี้อันนี้คือกลัวแบบว่ามองไม่เห็นใช่ไหมโอเค อ่าใช่นะผมเป็นผู้เล่นใหม่ใช่ไหมผู้เล่นใหม่นะเวลหนึ่งก็จะเกิดตรงนี้นะครับผมก็อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าผู้เล่นใหม่สามารถไปตีโกโจได้หรือเปล่านะครับก็มาตรงนี้นะแล้วก็ทำการเลื่อนมา อันนี้นะอันที่สองนะครับนี่อันที่สองก็จะเป็นโซนที่เอาไปตีบอสโกโจซึ่งบอสโกโจกับซูคุนะทุกคนมันก็จะว่าสลับเกิดกันนะครับเวลาเกิดเนี่ย ทุกๆสามสิบนาทีนะครับ มันจะแบบว่าสุ่มเกิดสองตัวนี้นะคือโกโจกับซูคุนะนะครับ อ่าวัตถุดิบในการทำโกโจนะครับผม ก็คือ ก็น่าจะเป็นดวงตาอันนี้นะของโกโจแล้วก็ gem หนึ่งหมื่นจริงๆ gem ประมาณ ห้าหมื่นพอๆกับสุคุนะว่าเขาปรับมาให้เพราะว่ามันน่าเป็นแบบของเก่าด้วยแล้วแบบว่าเลยปรับ rate ให้หาได้ง่ายขึ้นอ่าอันนี้สุคุนะอ่าสุคุนะเป็นของใหม่นะครับผมก็ใช้นิ้วห้านิ้วนะครับผมแล้วก็ gem ห้าหมื่นนะแต่ว่าถ้าใครไม่รีบก็รอเกมอัปเดตไปเรื่อยกันเดี๋ยวเขาก็น่าจะปรับราคาลงให้นะครับผม <laughs> ก็เหมือนโกโจนะครับโอเคประมาณนี้นะครับผมวิธีการหานะครับโอเคก็มาเรามาดู skill กันเลยละกันก็เห็นบอกว่าเออโกโจเนี่ยปรับ skill ใหม่นะครับผมก็ไม่ได้ว่าปรับอะไรมั่งนะแต่ว่าผมจำมันเก่าไปเลยซ้ำนะ <laughs> เราไปลองกับ หืม อะไรอ่ะ อันนี้โซนใหม่เหรอ เฮ้ยเพิ่งเห็น ว้าว เป็นโซนหิมะนะครับผมโอเคเวลพันโหเยอะๆกว่ากูอีกเวลพันสี่ ไอ้น้องมาดูที่ skill โกโจนะครับผม skill แรก เหมือนจะเป็น skill ที่เป็น barrier นะ ลองตีดูนะครับ อ่าเป็น barrier จริงๆคือมอนตีเราไม่เข้าไหมทุกคนนะเรียบรถเลยนะคือเป็น barrier นะครับ แล้วก็ skill ที่สองนะครับผม โอเคประมาณนี้ <laughs> ไม่รู้พูดอะไรดีนะอ่ะ skill ที่สี่ โอ้ skill นี้นะฟาร์มมอนดีนะเนี่ยรวมมอนด้วยแล้วก็ skill ถ้าไม่ตายนะไอ้ลูกคิวไอ้ลูกแดงๆกับฟ้าๆไม่รู้คืออะไรจำไม่ได้เพราะผมก็ไม่ดูโกโจ ขนาดนั้นนะอุ้ย แรงจังวะ โอเคมาทุกคนต่อไปก็มาดูสุคุนะนะครับสุคุนะ มาเลยไอ้นางพี่กลางแล้วเอาเว้ย กลางไงวะกดอะไรกลางวะ V เหรอ F พูดแต่เห็นแอคเขาบอกว่าไอ้ skill นี้มัน cooldown ร้อยยี่สิบวิเหรอแต่แบบผมแต่ผมกลางไม่ติดอ่ะผมว่ามันก็แบบเวลาเวลามันก็ผ่านมานานนะมันกลางไม่ติดวะต้อง reset ตัว เดี๋ยวลอง reset ตัวก็ได้นะอีกสักรอบหนึ่งทุกคน เผื่อมัน skill bug นะครับเพราะว่าเพิ่งได้มาใหม่ด้วยนะ โอเคเราลองมาใหม่นะครับ เอามืดแล้วเหรอเนี่ย มีอีเวนต์ด้วยเหรอ โอเคช่างมันเถอะ อ่าฮะ ไป คือมันไม่มีแท็บดูไอข้างล่างบอกด้วยแล้วว่าต้องกดอะไร Z X C V F อ๋อ อ๋อกด what the fuck กูตาย <laughs> เดี๋ยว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 อ๋อคือมันไม่มีซิมันต้องกดปุ่มคลิกเอาเหรอแบบคลิกเมาส์เอาใช่ไหม เดี๋ยวนะเอาใหม่เมื่อกี้กูตายอันนี้คือโดเมนน่าจะแบบว่าบั๊กไปแล้วเพราะผมตายนะทุกคน อุ้ย เอาต่อนะทุกคนอ่ะคือมันต้องกดเมาส์คลิกเหรอ Z X C V F หรือว่ามัน cooldown เออ โหที่แบบมันไม่มี skill บอกว่า cooldown เท่าไหร่มันก็แบบบอกยากเหมือนกันให้เนี่ยนี่ก็ผ่านมาประมาณสองนาทีกว่าๆแล้วก็น่าจะ cooldown เสร็จแล้วนะครับผมนะแล้วก็ไปลองดูเลยว่ามันจะตึงหรือเปล่านะนี่ไงได้แล้วทุกคนโอเคต้องกดเมาส์จริงๆด้วยนะ กดเมาส์คลิกหนึ่งทีนะถ้าเป็นมือถือก็น่ากดเอ่อกดที่หน้าจอหนึ่งทีนะทุกคน Damage ก็ถือว่าแรงเอาเรื่องนะครับผม ดูดิ สองพัน สองพันแบบรัวๆนะทุกคน แต่ว่าตัวละครเราแบบว่าจะแบบ เอ่อขยับไปไหนไม่ได้นะ อยู่กับที่นะ แต่ก็ดีนะทุกคน เพราะว่า monster ก็ตีเราไปถึงเหมือนกันทุกคนวะ โอ้ โห damage ดูดิ damage เป็นแสนแล้วทุกคน โหตายไหมเนี่ยมอน มอนมอนกูตายแน่เลย <laughs> ตายตายเรียบร้อยนะครับ ประมาณแสนสามนะครับแสนสามแปดพันแปดร้อยแปดสิบหก damage นะ อันนี้ผมลองกับ monster นะ ถ้าตีตัวอื่นก็อาจจะแรงกว่านี้นะครับผม เพื่อไม่แค้นเลยไม่เคลียร์ไม่แค้นไม่แค้นไอ้เหี้ยไม่แค้นไม่แค้นมอนไม่แค้นกูไปแล้วไปแล้วไปแล้วกูบิด เอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยมันแค้นจริงอะสมนายโง่ ไหนดูซิไม่เล่นนานแล้วมีของอะไรมาใหม่หรือเปล่านอกจากพลัง แต่ว่าเขาบอกว่าก็มีอะไรนะ เฮ้ย อืม เอามาขายแล้วเหรอเนี่ย อันนี้เผื่อใครที่ว่ายังไม่มีนะไอ้ดาบเนี่ยก็มาซื้อกันได้นะครับผม แล้วก็อันนี้ก็เหมือนเดิมนะเหมือนเดิมไม่มีอะไรนะ เอ้ยเดี๋ยว ฮะ เอ๊ะ อันนี้ดาบใหม่เหรอ โอ้โห ไอเวนโคตรแพงแล้วก็จัดให้หมดเลยละกันเดี๋ยวค่อยไปฟังตามทีหลังก็ได้ โอเคครับคนในคลิปนี้ก็เอาเพียงเท่านี้ละกันนะผมใครยังก็ก็ทิ้งลิงก์เหมือนเดิมไว้ด้านคอมเมนต์ที่เคยนะครับผมบ๊ายบายครับทุกคนจุกรูไอ้น้องรัก